สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Crosser over ที วี อีกแล้วนะฮะ หลังจากที่แถลงการไปนี่ แม่เขาอัพให้ตรงเวลานะฮะ คราวนี้ สิบเอ็ดโมง เลื่อนแค่ครั้งเดียวจาก สิบโมงเป็น สิบเอ็ดโมง นะฮะ เลื่อนมา สิบเอ็ดโมง ตรงเวลาพอดีฮะ ก็เข้ามาแล้วก็มีของแจกมากมายเลยนะฮะ อ่า ไม่ทราบว่าหายไปไหน อ่า นี่ครับ มีประกาศนะฮะ หอปรับปรุง อย่างเดิมนะฮะ นี่ฮะ มีอีเวนต์อะไรคือใหม่ นี่ฮะ ก็การ์ดนี่คือ ที่ใครที่ยังไม่ได้ขายเนี่ย มาแลกตรงนี้ได้เลย ได้ สามร้อยเพชรนะครับ ซึ่งผมก็แลกไปแล้ว และนี่เหมือนจะมีลูกบาศก์คริสตัลมาด้วยนะ นี่ฮะ ไหนไปสุ่มดิ ไปสุ่ม อ๋อ อ๋อ ต้อง ต้องเนี่ย ต้อง ต้อง ต้องสุ่มจากพวก พวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกบาศก์คริสตัลทำอะไรได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดนี่ก่อน โอ้ บาทเงินนะเนี่ย ได้หมื่นทอง อืม ห้าเพชรกับลูกบาศก์นี่อีกนะฮะ อือหือ เห็นหรือเปล่าครับ ลูกบาศก์คริสตัลนี่ ได้ แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ได้ มันไม่ได้ของดีๆสิ ได้คริสตัลดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ถึงแปดร้อยนะฮะ ส่วนสามชั่วโมงก็จะได้สามร้อยจนถึง หนึ่งพัน เลยทีเดียว นะครับ ก็สำหรับใครที่มีอยากได้คริสตัลเยอะๆนะฮะ อ่า แล้วก็เหมือนว่า เวนนี้จะ ขาย การ์ดตั๋วได้ด้วยนะฮะ ผมเห็นแวบๆ นี่ฮะ มีเครื่องรางของ เหมือนเป็นหอกของอาเทนาเลย ดูเหมือนว่าอาเทนาจะมาหรือเปล่า นั่นไงฮะ เรียบร้อยเลยฮะ อาเทนามานะฮะ นี่ผู้คุมลูกเต๋าแม่นยำยี่สิบเอ็ด เอา โห ใช้ถึง สองหมื่น กันเลยทีเดียวนะฮะ เยอะเชี่ยเขี้ย สองหมื่นเลยอะ เยอะไปไหมอะ <laughs> อ้าว มีเตี่ยวเซียนเอสด้วย ไม่ เอามาทำเพื่ออะไรนะฮะ เตี่ยวเซียนเอส โอ้ มีระฆังพี โอ้ นี่ฮะ มีลูกข่างด้วย ใช้ ห้าพัน นะฮะ ลูกข่างหลากสี น้ำหอมหลากสี แหวนหลากสีนะฮะ มีกล่องบินด้วย ใช้หนึ่งหมื่น โอ้ย เยอะเคี้ยเชี่ยนะฮะ นี่ฮะ แต่อาเทียนานี่ใช้ถึง สองหมื่น กันเลยทีเดียวนะฮะ เก็บไปจนตายแล้วฮะ <laughs> อ่าครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ์ดนะฮะ ว่ามีอะไรให้รวมให้อะไรหรือเปล่า อ่า ไม่มีนะฮะ ไม่มีให้รวม ไม่มีอะไรเลย ไหนมีอัลบั้มอะไรมาใหม่ไหม ก็ไม่มีนะครับผม นะฮะ ก็คง อ่า นี่ ส่งได้เพชรด้วยนะฮะ โคเวอร์ทองนะฮะ ได้สองเพชร น่าจะแค่สิบคนนะฮะ อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ ให้กูแค่สองอันเองเหรอ อ๋อ พวกนี้คือยัง ยังไม่ได้อัพหรือเปล่า ไม่เข้า ไหนลองไปดูเชิญเพื่อน อ้าว เชิญเพื่อนเข้าใหม่นะฮะ เห็นหรือเปล่าครับ เชิญเพื่อนคือใหม่นะฮะ นี่ เชิญเพื่อนได้รับห้าสิบเพชรใหม่นะฮะ ได้การ์ด การ์ด S บวกด้วย อ่า จัดเลยฮะ ไก่เยอะมากของผม สองพัน กว่าเนี่ย อ่า ได้มาแล้วฮะ หนึ่งนะฮะ ก็คงต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับการ์ด S ถึง S บวก เพราะว่าเชิญได้วันละเพียงแค่ สามสิบ คนเท่านั้นเองนะฮะ อ่า ไอ้นี่ สามสิบ คนต่อวันเท่านั้นเอง โอ้ย อ่าครับ ได้เพชรมาแม่ แจกหนักเลยทีเดียวนะฮะ อ่า มีแพ็กการ์ด แม่ไม่มีแสง no problem นะฮะ ไม่เป็นอะไร ดูเหมือนว่าพวกที่ขึ้นอย่างนี้อยู่ก็คือจะเป็นแมปเก่าอยู่นะฮะ ยังไม่ได้อัพ อ่า โอ้ ดูเหมือนผมจะเข้าเป็นคนแรกๆเลยเหมือนกันนะฮะเนี่ย แล้วกูจะทำอย่างนั้นทำไมวะ <laughs> นี่นะฮะ อืม เนี่ย น่า น่าสนใจมากนะฮะ ลูกบาศก์คริสตัล น่า น่าสนใจจริงๆเลย แต่ถ้าคริสตัลเยอะไปก็ อืม ไม่ได้ช่วยอะไร แต่เราไม่รู้ว่าในคริสตัลเนี่ย ว่าอาเทนานี้เขาจะอยู่จนถึงตอนไหนนะฮะ เออ ไปไปดูดิว่าอัพเต็มมันจะเท่าไหร่นะฮะ เรามาพิสูจน์กัน อ่า อ่ะ โอ้โห ควบคุมห้าสิบ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทอง ท่องเที่ยว จะได้บินทันที โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ ไซเฟอร์ยังเหมือนเดิมนะฮะ เล็กซี่ยังเหมือนเดิม เราไปดูการ์ดตัวละครเก่าๆว่ามี skill สองไหม ไม่มีเลยนะครับ skill ยังไม่มากันเลย โอเคนะฮะ โห อาเทนาควบคุมเต่าห้าสิบอ่ะ นางคือเยี่ยมยอดมากอ่ะ นี่อยากได้จงดูยนะฮะ ก็เนี่ยฮะ หาได้จากลูกบาศก์คริสตัลนั่นแหละครับ เอาฮะ หมุนแม่งเลยฮะ อ่า นี่หมุนไป อ่า หมุนไป อ่า อีเวนต์ก็คงยังเป็น อีเวนต์จี้อยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะยังแจกไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ อ๋อ แต่มันก็มีอีเวนต์ใหม่มาแล้วอ่ะ ดูสิ <laughs> นะครับ เอ โอ้โห ทำไมคะแนนเจ็ดสิบห้าเลยล่ะ หมายความว่าไงกัน เชิญเพื่อนได้ห้าสิบเหรอ หรือว่ายังไง อ้าว ทำไมถึงเชิญเพื่อนได้ห้าสิบล่ะครับ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรเป็นพิเศษไหม ไม่มีเนี่ยฮะ โอเคนะ ก็คร่าวๆเท่านี้นะครับ อ่า ไหน แมป หน้านี้ฮะ มีระบบลีกด้วยนะฮะ นี่ฮะ เหมือนว่าเราต้องแบบ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ระบบลีก รางวัลชนะ อะไรคือพันแปดอะ ผมงงมากเลยอะ ผู้เล่นที่มี ผู้เล่นสามารถมีได้จำนวนสูงสุด ห้าพัน ห้าหมื่นคริสตัลนะฮะ แล้วหมายความว่าไงอะ ต้องใช้คริสตัลเล่นเลยเหรอ รางวัลชนะชนะสอง นี่ฮะ ก็มีประมาณในชนะรวดสี่สิบครั้งเนี่ยได้ S นะฮะ อันนี้ลีกคือ อ๋อ สัญลักษณ์ลีกนะฮะ อือหือ ก็ประมาณนี้แหละฮะ โอ้โห สงสัยต้องมีคนเก่งๆแน่เลยอ่ะ อ้าว ทำไมย้ายแผนที่ไม่ได้อ่ะ ลดราคาไอเทมคุกกี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือศูนย์บาทเหรอครับ <laughs> นี่นะฮะ ประมาณนี้ มองคะแนนดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นู่นน่ะ หกโมงถึงสาม หกโมงถึงสี่ทุ่มนะฮะ สิบโมงถึงเที่ยงอ่ะนี่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ เวลาตอนนี้ ก็คือศูนย์บาทเลยทีเดียว แต่แผนที่อ่ะ อ๋อ แผนที่มันก็เขากำหนดให้ด้วยนะฮะ เป็นตีบอส เป็นอะไรประมาณนี้ อ่าครับ ก็สำหรับอัปเดตแผนที่ใหม่ก็มีเท่านี้ครับ ส่วน จะมาลองเล่นแผนที่ใหม่ก็คงเป็นคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน